สวัสดีค่ะ ฝูเหล่าชื่อเองนะคะ วันนี้ฝูเหล่าชื่อจะมาสอน grammar การใช้ 一 จุดจุดจุด 就 จุดจุดจุด 一 หลายๆ คนรู้ความหมายอยู่แล้วนะคะ มีความหมายว่า 1 就 มีความหมายว่าก็ แต่ถ้าเราเอามาใช้ในกรณีนี้ ยังมีความหมายเดิมอยู่หรือเปล่า เรามาดูกันเลยค่ะ 一 จุดจุดจุด 就 จุดจุดจุด ในกรณีนี้ เราใช้ในความหมายว่า พอ จุดจุดจุด ก็ จุดจุดจุด มีการใช้ด้วยกัน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 ใช้ในเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ 1 ก็ทำเหตุการณ์ที่ 2 ต่อ เหตุการณ์ทั้ง 2 เหตุการณ์จะต้องต่อเนื่องกันอย่างทันทีนะคะ ต่อไปค่ะ ในรูปแบบที่ 2 ใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกัน คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ 1 ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ 2 ต่อ พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูประโยคตัวอย่างกันเลยค่ะ โครงสร้างของการใช้ 一就 一 และ 就 เนี่ยจะไม่วางหน้าประธานนะคะ 一 และ 就 จะต้องอยู่ข้างหน้าคำกริยาหรือการกระทำ ใช้ในเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน อย่างเช่นตัวอย่างที่ 1 我的女儿一到家就给我打电话。我的女儿 ลูกสาวของฉัน 一到家 พอถึงบ้าน 就 ก็ 给我打电话 โทรศัพท์หาฉัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันอย่างทันทีค่ะ ตัวอย่างที่ 2 他一做完作业就看电视。他一做完作业就看电视。他 เขา 一 พอ 做完作业 ทำการบ้านเสร็จ 就 ก็ 看电视 ดูโทรทัศน์ 他一做完作业就看电视。พอเขาทำการบ้านเสร็จก็ดูโทรทัศน์ต่อ เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันนะคะ นักเรียนเห็นไหมว่าคำว่า 完 老师ทำเป็นสีฟ้าเอาไว้ 老师ต้องการให้นักเรียนเห็นชัดๆว่า ถ้าเหตุการณ์ที่ 1 นั้นเกิดขึ้นแล้ว เราสามารถใส่คำว่า 完 หรือคำว่า 了 ได้ในข้อความที่ 1 นะคะ โดยที่เหตุการณ์ที่ 1 เนี่ย 完 จะต้องอยู่ข้างหลังคำกริยา 做完作业 ไม่ใช่做作业完นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 ค่ะ 我每天一回到家就上网。我ฉัน 每天ทุกๆวัน 一回到家 พอกลับถึงบ้าน 就上网 ก็เล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อไปเรามาดูในรูปแบบที่ 2 ค่ะ รูปแบบที่ 2 ใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกัน มาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ 他很聪明，一听就懂了。อีกครั้งนะคะ 他很聪明，一听就懂了。聪明ก็คือฉลาด 他很聪明 เขาฉลาดมาก 一听就懂了 พอฟังก็เข้าใจเลย ต่อไปตัวอย่างที่2ค่ะ我一感冒就咳嗽我ฉัน一พอ感冒เป็นหวัด就ก็咳嗽ไอพอฉันเป็นหวัดก็ไอ我一感冒就咳嗽เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะเมื่อเป็นหวัดก็ไอ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่3他一喝咖啡就睡不着他一喝咖啡就睡不着พอเขาดื่มกาแฟก็นอนไม่หลับ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่4他一喝酒就脸红他一喝酒就脸红พอเขาดื่มเหล้าก็หน้าแดง เป็นเหตุเป็นผลนะคะดื่มเหล้าจึงทำให้หน้าแดง จบแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ทั้งสองรูปแบบสิ่งที่เหล่าชื่ออยากจะเน้นย้ำให้นักเรียนฟังอีกครั้งก็คือ อีและจิ้วไม่วางที่หน้าประธานเด็ดขาดนะคะ เห็นไหมว่า อี ที่เหล่าชื่อทำสีแดงไว้ จิ้วที่เหล่าชื่อทำสีแดงไว้ไม่วางข้างหน้าประธานเลย ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ใช้ อี จิ้วแต่งประโยคให้สมบูรณ์แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด4ข้อค่ะ เดี๋ยวเราชื่อจะอ่านโจทย์ทั้ง4ข้อให้นักเรียนฟัง ข้อที่1他一下课就ข้อที่2哥哥一到冬天就ข้อที่3他每天一起床就ข้อที่4他一到北京就ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าใครตอบได้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะคะ การใช้ อี จิ้วไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะอย่าลืมนำไปฝึกฝนและหมั่นใช้นะคะรับรองว่าเราจะต้องพูดได้ถูกต้องและแม่นยำแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้านักเรียนคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้งใน Facebook และ YouTube ให้เราช่วยด้วยนะ再见。